สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาฝึกการเขียนอิสระของน้องป.1 กันนะคะ ฝึกการเขียนอิสระก็คือ ฝึกอธิบายรูปภาพนั่นเองนะคะ นี่คือรูปประจำวันนี้นะคะครูก็จะขึ้นกระดาษทดขึ้นมานะคะ ใครทำอะไรนะคะ ใครนะคะ มองเห็นเป็นใครได้บ้างคะ บางคนก็บอกว่าเป็นเด็กสองคน บางคนก็บอกว่าพี่กับน้อง บางคนก็บอกว่าเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชาย บางคนบอกว่าครูขาเด็กหน้าแก่ <laughs> จะต้องเป็นพ่อกับแม่อย่างเงี้ยก็ได้นะคะทำอะไรนะคะกำลังทำความสะอาดกำลังกวาดพื้นกำลังกวาดบ้านกำลังถูพื้นกำลังถูบ้านนะคะบางคนก็บอกว่ากำลังช่วยกันทำความสะอาดนะคะ เราก็มาเลือกนะคะ เช่นเคยนะคะ ครูก็จะเลือกเอาอันที่เราไม่เอาเอาออกไปนะคะ ก็เหลือเด็กสองคน เหลือเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายนะคะ มีอะไรบ้างคะกำลังกวาดพื้นกำลังถูพื้นกำลังช่วยกันทำความสะอาดทีนี้เราจะเอามาเขียนยังไงนะคะครูก็จะเอามาเขียนอยู่หน้านี้นะคะ ก็คือเด็กสองคนกำลังช่วยกันทำความสะอาดนะคะ เด็กผู้หญิงกำลังกวาดพื้น เด็กผู้ชายกำลังถูพื้นนะคะ ถ้าเขียนได้อย่างนี้ก็จะได้คะแนนเต็มนะคะ หรือว่าจะเอาแค่เด็กสองคนกำลังช่วยกันทำความสะอาดอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าใครเขียนได้ละเอียดแบบนี้ก็จะดีมากๆเลยค่ะ ฝึกบ่อยๆนะคะ จะได้เก่งๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ